الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรี ศูนย์สอง เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่สี่ศูนย์ ร้านหนองจอกอควาเรียม ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก ศูนย์สอง เก้าแปดแปด สามศูนย์สี่เจ็ด
ช่วงท่องไปบนหน้าแผ่นดิน เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ และน่าสนใจอีกมากมายที่ประเทศนิวซีแลนด์ จะมีความสวยงามและน่าสนใจขนาดไหน เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินเราเดินทางมา
ที่
ที่เดิมก็คือประเทศ
ที่ ประเทศนิวซีแลนด์ฮะ
นิวซีแลนด์ครับ แต่วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้วันที่หก
เป็นวันที่หกแล้วนะครับ ที่เราเดินทางมาที่ประเทศนิวซีแลนด์ วันนี้ เราได้นั่งเครื่องบินจากที่ไหนครับ
จากโอ๊กแลนด์มาถึง
ที่โอ๊กแลนด์ครับขึ้นเครื่องบินมานะเนี่ยวันนี้
มา มามามาฮะ
ตรงนี้ก็คือที่ไหนครับบางอ้วน
ที่เมืองไครสต์เชิร์ชครับ
ตรงนี้คือสนามบินใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย
ไครสต์เชิร์ชไครสต์เชิร์ชสนามบินไครสต์เชิร์ชครับ
ไครสต์เชิร์ช Airport นะครับที่เรายืนอยู่นี่คือสนามบิน เมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งจะยกกระเป๋าออกจากลานตรงเนี้ยยกออกแล้วก็ขึ้น เข็นกันออกไปข้างนอกแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้ไปหารถเช่าอะไร
ครับ แต่วันนี้ขอรายงานกับท่านผู้ชมก่อน
ครับ
นะครับช่วงนี้เพราะวันนี้ยังไม่ได้รายงานเลยครับว่า เราได้เดินทางมาถึงที่เกาะ อะไรนะครับเขาเรียกเกาะ
เมืองเมืองไครสต์เชิร์ชเกาะใต้
ไครสต์เชิร์ชเกาะใต้
ใต้ของนิวประเทศนิวซีแลนด์
ครับผม ครับเมื่อ สี่ห้า วันนี้เราอยู่ที่เกาะเหนือ
อืม
นะครับตอนนี้ได้นั่งเครื่องบินข้ามมาอยู่ที่เกาะใต้แล้ว แล้ววันนี้ภารกิจของเราก็คือจะไปที่ไหนก่อนครับพี่บอกว่า
เดี๋ยวเราไปหาหาที่พักก่อนเข้าที่พักเอาของไปเก็บแล้วเราก็จะเที่ยวในเมืองเมืองเมืองไครสต์เชิร์ชวันนี้
อ๋อ ครับผม ครับ ครับก็คือ บางอ้วนบอกว่าเราจะไปหาที่พักก่อน ไปหาที่พักเสร็จแล้วเราก็จะไปไหนต่อครับ
ไปเที่ยวในเมืองเมืองไครสต์เชิร์ชครับ
ไปเที่ยวในเมืองไครสต์เชิร์ชมีก็ มีอะไรบ้างครับมีเป็น
ก็จะมีมัสยิดที่หนึ่งครับมัสยิดของไครสต์เชิร์ชที่หนึ่งแล้วก็จะมีสวน
อ๋อมีมัสยิดด้วยครับ ในไครสต์ สวน
ลักษณะสวนดอกไม้สวนอะไร
เป็นสวนอ๋อเป็นสวนดอกไม้ครับอ๋อแล้วก็อะไรอีกครับในวันนี้
แล้วก็จะมีน่าจะเป็นแบบภูเขาอะไรที่เขาที่จะใช้ดูในเมืองอะไรเงี้ยขึ้นเขา
อ๋อเป็นภูเขาสูงที่มองลงมา
เขาสูงครับครับครับ
เห็นเมืองทั้งหมด
อ่าฮะ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ ตรงนี้ผม มารายงานให้ให้ทราบว่า วันนี้เราเดินทางมาถึงเกาะใต้แล้ว ส่วนภารกิจการท่องเที่ยวของเราในวันนี้ก็ ติดตามครับ ไปเราไปกันดีกว่า
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
ไครสต์เชิร์ชเป็นเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีความเป็นอังกฤษมากที่สุด ในบรรดาเมืองอื่นๆของนิวซีแลนด์ เมืองนี้มีแม่น้ำเอวอนไหลคดเคี้ยวผ่านกลางเมือง ทำให้บรรยากาศของเมืองดูสงบสบาย
ตรงนี้เป็นอะไรครับตรงนี้
ตอนนี้เป็นที่เช่ารถครับของบริษัทโกเรนทันฮะ
อ๋อ ครับ
เราก็
airport อยู่ตรงไหนครับบางวัน
airport อยู่ด้านนี้ครับพอตอนเราลงจาก
อ๋อ
airport มาเราก็มานี่เพื่อจะเช่ารถเราจะขับเองกัน
ครับ ครับพอ ครับพอลงจาก airport ปั๊บแล้วก็
แล้วก็มีมีรถมารับเราติดต่อแล้วแล้วก็รับมามามาทำสัญญาเช่ารถที่นี่
จะมีรถเข้ามารับเรา อ๋อ ครับผม เช่ารถที่นี่
ฮะ
ครับแล้วก็ขับไปเที่ยวทั่ว
ขับไปเที่ยวทั่วไปฮะที่เราจะเราเดี๋ยวเรามีคู่มือการเที่ยวท่องเที่ยวฮะเราจะไปไหน
ทั่วเมืองเลย อ๋อให้เราให้เราด้วย
จะมี voucher voucher ให้เราดู
อ๋อ voucher นี่คืออะไรครับ
เอ้ไม่ใช่มีมีไอไอแบบไอไม่ใช่ voucher อะไร
มีอ่าเป็นเส้นทางการเดินทาง
เส้นทางการเดินทางให้เราได้ดูฮะอ่าครับ
อ่าเป็นแผนที่เป็นอะไรแล้วเห็นผมว่าเห็นมีเป็นกล่องสีดำๆนั่นเขาเรียกว่า
อ่าไอ จี พี เอส
จีพีเอส
คือคือเครื่องนำทางของเราอ่ะเราจะเปิดเวลาจะไปไหนเราก็เปิดเปิดจี
อ๋อเครื่องนำทาง อ่าครับ
พี เอสไปก็เขาจะบอก
คือที่นี่เขา ขับมีการบริการ
อ่าเขาจะบอกไปเรื่อยๆว่าถูกผิดนะ
ครับ ครับพร้อมไปกับรถ
พอไปกับรถเลย
คือเราไปเราขับรถ
ไปไม่ยากไม่ยากง่ายมาก
ครับ แต่ขับรถต้องมีใบขับขี่
ใบขับขี่ตา
สากล
international ครับภาษา
ครับไม่ใช่ว่าไม่มีใบขับขี่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้อันนี้
คือต้องมีใบขับขี่แล้วใบขับขี่ที่บ้านเราเนี่ยก็ถ้าไม่ได้ทำใบขับขี่สากล
แต่ระเบียบการในการขับรถเหมือนประเทศเรา
ก็ ไม่ได้ อ๋อเพราะว่า
เหมือนกัน ด้านเดียวกันคือ
อ๋อขับข้างข้างเดียวกัน
พวงมาลัยอยู่อยู่อยู่ด้านขวา
ด้านขวาเหมือนกับที่บ้านเราคือถนนเหมือนที่บ้านเรา
อ่า เหมือนบ้านเรา
ครับ
อันนี้ง่ายแล้วรถก็น้อยกว่า
ไครสต์เชิร์ชเป็นเมืองทันสมัยที่มีทิวทัศน์ที่สวยงาม ด้านหนึ่งโอบล้อมด้วยขุนเขา อีกด้านหนึ่งเปิดสู่ทะเล ไครสต์เชิร์ชได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสวน เพราะเต็มไปด้วยสวนสวยกระจายอยู่ทั่วเมือง
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
โบตานิกการ์เด้นเป็นสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่มีพื้นที่กว้างถึง ห้าสิบสอง เอเคอร์ ในสวนนี้อุดมไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้สวยนานาพันธุ์ รวมทั้งมีน้ำพุสวยงาม ไว้เป็นจุดถ่ายภาพสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
และสำหรับมุสลิมที่จะมาท่องเที่ยว การแวะมาละหมาดตามมัสยิด ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆ ฮัจญีอับดุลรอชีดมีคำแนะนำในเรื่องนี้ด้วยครับ
เวลาเราเดินทางเนี่ยเราจะไปพัก แล้วก็หามัสยิดละหมาด ซึ่งตรงนี้มัสยิดต่างๆที่เราไปหาเนี่ยเราใช้ค้นค้นค้นหาโดยใช้เครื่อง เครื่องนำทางนะครับเพราะว่าเครื่องนำทางเนี่ย มันจะติดมากับรถนะครับเพราะรถเนี่ยมันจะเป็นรถที่เช่า พอเราเดินทางลงมาจากสนามบินปั๊บเนี่ยเราจะไปติดต่อเช่ารถนะครับก็จะมีรถให้เช่าให้เราได้ไปไปเที่ยวจะไปตรงไหนเราก็จะเช่ารถไปกันเองอย่างเรามาห้าคนหกคนเนี่ยก็จะเช่ารถกันไปจะไปตรงไหนก็ไปกันเองแต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้เพราะมันไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมครับไม่รู้เส้นทางดังนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือเขาจะมีเป็นเครื่องบอกอ่าบอกเส้นทางให้เราจะไปมัสยิดเราก็สามารถ search หาได้
อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์
มัสยิดหลังนี้คือมัสยิดอันนูร ตั้งอยู่ในเมืองไครสต์เชิร์ช มัสยิดมีขนาดใหญ่พอสมควร และมีการตกแต่งที่เรียบง่าย เนื่องจากอยู่ในจุดใจกลางเมือง จึงเป็นมัสยิดที่นักท่องเที่ยวมักแวะเวียนมาละหมาดอยู่เสมอ
ตรงข้ามของมัสยิดอันนั้นก็เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ของ นะฮะที่นี่เขาจะนิยมการปลูกต้นไม้หน้าบ้านกันหน้าบ้านหน้ามัสยิดหน้า สถานที่ต่างๆก็จะมีต้นไม้ประเภทที่ปลูกกัน ประดับ ทุกหลังบ้านทุกถ้าไม่ว่าเป็นโรงแรมอะไรก็จะปลูกต้นไม้ด้านหน้าของโรงแรมอยู่ ข้างในก็จะเป็นที่วางรองเท้า แล้วก็เป็นประตูใหญ่ของมัสยิด
นอกจากเรื่องการละหมาดแล้วฮัจญีอับดุลรอชีดที่ครั้งนี้ได้พาภรรยาคือฮัจญะฟาริดะห์ร่วมเดินทางไปด้วย ได้มีข้อแนะนำดีๆหลายประการสำหรับมุสลิมที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เกาะใต้นิวซีแลนด์ครับ
เมื่อวานนี้เราลงเครื่องบินจากสนามบิน อย่างที่วันนี้ผมมาพักก็คือเป็นคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์ มีด้วยกันสามชั้นชั้นแรกจะเป็นที่จอดรถ นะครับชั้นที่สองก็จะเป็น สำหรับทำครัวและเราก็สามารถที่จะเลือกทำอาหารเองได้เพราะว่าการที่เราไปเป็นมุสลิม อาหารเนี่ยเราต้องกินอาหารอาหารร้าน ดังนั้น การท่องเที่ยวเนี่ยเราควรจะ หาอาหารเองโดยอาหารที่เรารับประทานนั่นน่ะ ผมก็อาศัยตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆที่นี่เขาจะเรียกว่าบางทีเขาก็เรียกว่าเขาดาวบางทีก็เป็น New World นะครับ สถานที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต เราเนี่ยจะใหญ่โตแล้วก็เข้าไปเนี่ยจะมี หลายๆอย่าง
ปลากุ้ง
มีปลา มีเนื้อ
กุ้งหอย
อะไรต่างๆกุ้งหอยปูปลามีครบถ้วนสมบูรณ์มีคล้ายๆกับซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราแต่ว่าเราจะทานอาหารน่ะตรงเนี้ยมันก็จะมีที่ทานได้ก็คือปลา
ปลา
นะครับเอาปลากุ้งหอยนะครับส่วนเนื้อต่างๆพวกเนื้อแกะเนื้อแพะเนื้อวัว
กุ้งหอย
เราคงทานไม่ได้นะครับเพราะว่า สังเกตดูแล้ว
ต้องดูที่ร้านที่ฮาลาล
ว่า ไม่มีฮาลาลมัสยิดเนี่ยจะเป็นที่สำหรับจะบอกเรา เพราะว่าเราจะมีพี่น้องเราอยู่ตรงนั้นว่าตรงไหนจะมี ซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออาหารฮาลาลมีเนื้อเนื้อที่ฮาลาลเนื้อไก่เนื้อแกะเนื้ออะไรต่างๆเนื้อแพะเนื้อ
เนื้อแกะ เนื้อวัว
วัวเนี่ยขาย อย่างที่เรามาเนี่ยมีร้านของคนมาเลเซียมาเปิด เราก็ได้เข้าไปเราก็ไปคุยกันอะไรเนี่ยเขาก็ดีใจนะครับแล้วหรือว่าเป็นร้านของชาวปากีสถานหรือเป็นพี่น้องเรา เป็นร้านที่ฮาลาลนะครับเราก็สามารถที่จะมีเนื้อแล้วก็ เอามาใช้ทำมาทำเป็นอาหารกิน มารับประทานกับขนมปังก็ได้นะครับมากินนะครับอันนี้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในเมือง
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด อีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนไครสต์เชิร์ชไม่พลาดที่จะแวะขึ้นไปชมก็คือ วิกตอเรียพาร์คบนภูเขาวิกตอเรีย ซึ่งระหว่างทางที่ขับรถขึ้นไปนั้น เรียกได้ว่าถนนวนไปวนมาไม่ต่างจากการขับรถขึ้นไปปายหรือเบตงที่บ้านเรา ตลอดการขับรถขึ้นเขาแค่วิวสองข้างทาง ก็เรียกได้ว่างดงามจนแทบลืมหายใจ
ตรงนี้ก็คือภูเขาอะไรครับ
ภูเขาวิกตอรี
วิกตอเรีย
วิกตอเรีย
ภูเขาวิกตอเรียที่เขียนว่าวิกตอเรียพาร์คใช่ไหมครับ
วิกตอเรียพาร์คใช่ครับที่เป็นภูเขา
ด้านหลังเราคือ
คือทะเลสาบไคไคเชิร์ต
ทะเลสาบ ทะเลสาบไครสต์เชิร์ชครับอันนี้กว้างไหมครับทะเลสาบเนี่ยกว้างใหญ่ไหมครับ
กว้างกว้างครับอันนี้ทะเลสาบมันมันเชื่อมมากับอ่า
ครับ ประโยชน์ของทะเลสาบตรงนี้เขาไว้ทำอะไรครับไว้ชมธรรมชาติหรือว่า
ก็เป็นน้ำจืดก็เป็น
ทำประมงทำอะไร
ก็มีนะมีมีมีประมงเล็กน้อยฮะเป็นคิวท่องเที่ยวส่วนใหญ่
ครับ เป็นที่ท่องเที่ยวของเมืองนี้ ครับ อ่า
นี่ก็เป็นสวนเป็นสวนสวนต้นไม้สวนดอกไม้สวนอะไรด้วยแล้วก็เป็นสวน
แล้วก็ ครับ ครับครับ
พักผ่อนของของชาว
อ๋อเมื่อเช้านี้เราไปสวนดอกไม้มา
ครับเมื่อกี้ ครับ
ครับตอนนี้ผมเห็นอ่าเนี่ยหมอกหมอกที่มันกำลังเคลื่อนตัวอยู่
อัน ระดับเพราะว่าระดับเราสูงกว่าหมอกอันนี้
อ๋อ ตรงนี้สูงประมาณเท่าไหร่ทราบไหมครับ
สูงกว่า
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่รู้คือที่เรามองจากถนนเนี่ยเราเห็นหมอกกันเนี่ยอยู่บนยอดเขา
ไม่ทราบครับ ครับใช่
แล้วมันเคลื่อนไป แล้วพอเรามายืนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแล้วก็มาอยู่ระดับเดียวกับหมอก ที่มันกำลังเคลื่อน
ด้านนี้ก็ด้านด้านหลังของของของเมืองครับ
เหมือน ครับ ตรงนี้เป็นเมืองนะครับด้านหลังมองเห็นเมือง
มีมีมีเมืองเล็กๆแต่ว่าเมืองใหญ่เมืองใหญ่เขาอยู่ด้านด้านด้านฝั่งตรงข้ามนี้
ครับ ฝั่งตรงข้ามนี้แต่ตอนนี้ที่เห็นเห็นก็คือหมอกเนี่ยเริ่มเคลื่อนเคลื่อนตัวมาปิดบังตรงทะเลสาบละมองไม่เห็นละ
ครับหลังจากที่เรา ชมด้านฝั่งฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เราก็เห็นทะเลสาบของไครสต์เชิร์ชนะครับ มาฝั่งด้านนี้ก็จะเห็นเมืองของไครสต์เชิร์ชนะครับเป็นเมือง ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็มีภูเขาห้อมล้อมอยู่นะครับไครสต์เชิร์ชก็เป็นเมืองใหญ่ที่สุดในของเกาะใต้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ตอนนี้เราก็ อาจจะมองไม่เห็นเมืองไม่ค่อยชัดเพราะว่ามีหมอกลงในช่วงนี้นะครับ ต่อไปก็เราอันอันที่นี่คืออ่าวิกตอเรียพาร์คนะครับอยู่ในบนภูเขาของวิกตอเรียนะครับซึ่งวิกตอเรียพาร์คเนี่ยมีบริเวณอาณา กว้างคุมควบคุมภูเขา สามสี่ ลูกด้วยกันนะ จากนี่ต่อไปนี่เดี๋ยวเราก็จะพาขึ้นไป ชมชมวิกตอเรียพาร์คในจุดอื่นๆอีกนะครับเชิญตามครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาที่ถึงอ่าเวอร์นอน พาร์คนะครับอีกอีกอีก park หนึ่งของภูเขาลูกนี้ครับ เวอร์นอนพาร์คก็เป็น อ่าอีกเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาอ่าวิกตอรีนะครับ ด้านล่างก็คือทะเลสาบ ไครสต์เชิร์ชนะครับอันนี้ จะได้เห็นวิวทิวทัศน์อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งขอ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 งทะเลสาบนี้นะครับ ส่วนด้านตรงข้ามก็คือด้านเมืองนะครับแบ่งเมืองกับทะเลสาบก็แบ่งโดยโดย เขาเทือกนี้ครับคือเขาวิกตอรีนะครับ แล้วแล้วก็ที่เห็นไกลๆก็เป็นหมอกฮะเราอยู่เหนือเหนือสูงความสูงเราก็เหนือ ขึ้นมาจากเหนือเมฆ สูงระดับเมฆ นะฮะ ทะเลสาบก็ไม่มีไม่มีอ่าเรือหรือไม่มีอะไรที่เป็นแต่เพียงทะเลสาบที่ ที่ไม่ได้เป็นที่ที่เป็นทะเลสาบเฉยๆไม่มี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 ที่การ ทำมาหากินหรือการ หาทำปลาทำประมงอะไรไม่มีนะฮะอันนี้ ครับเป็นเป็นทะเลสาบสำหรับที่ท่องเที่ยวเท่านั้นแหละครับ
สถานที่ท่องเที่ยวจุดต่อไปที่ฮะดีอับดุลรอชีดและคณะมุ่งหน้าไปก็คือเมืองดูนีดีน ซึ่งด้วยระยะทางและระยะเวลาทำให้พวกเขาต้องแวะพักระหว่างทางก่อนมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายต่อไป
ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ ที่หน้าโมเตนนะครับ โอเว่นส์ เป็นโมเตนของคนเลบานอน ที่มา ทำกิจกรรมกิจการอยู่ที่นี่ วันนี้เรามาพักที่นี่หนึ่งคืนเพราะที่นี่เป็น เมืองที่เราจะต้องผ่าน ซึ่งเราเดินทางมาจาก สนามบินไครสต์เชิร์ชเพื่อจะมุ่งหน้า เดินทางกันต่อไปแต่ตรงนี้ก็เป็นเมืองที่เรามาจอดพัก ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆหนึ่งคืน เป็นเมืองเล็กๆสงบ
ดูนีดีนหรือสกอตแลนด์แห่งนิวซีแลนด์ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะใต้ ตัวเมืองดูนีดีนนั้นติดทะเล อากาศที่นี่ก็หนาวมากไม่ต่างจากอังกฤษเท่าไหร่นัก เมืองดูนีดีนเป็นเมืองแห่งสถาปัตยกรรมและการศึกษา
เป็นเมืองอะไรครับตรงนี้
เมืองดูนีดินครับ
ดูนีดินนะครับอ่าดูนีดิน
ดินครับอันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟเป็นใจกลางเมืองเลยครับ
สถานีรถไฟด้านหลังเราเนี่ย
ด้านหลังเลยครับ
ครับ
สถานีรถไฟเก่าครับ
อ๋อ
วันนี้ก็วันที่เก้าแล้วที่เราเดินทาง
ครับ
ที่นิวซีแลนด์นี้
เก้าวันแล้วครับ
เก้าวัน
ท่านผู้ชมเก้าวันแล้วครับที่เดินทางมาตรงนี้เป็นสถานีเก่าแก่
เก่าแก่ฮะ
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาทำอะไรครับ
ที่สถานที่ท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูป
แล้วก็ถ่ายรูป
ปกติจะมีดอกไม้
ครับ
ขึ้นสวยงามสถานเนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายรูป
อ๋อ ครับด้านนี้ด้านหน้าเราเนี่ยนะครับ
และเป็นเมืองใจกลางเมืองของเขา
ของ
สถานีรถไฟสามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆของของของประเทศได้ทั้งเกาะเหนือเกาะใต้ได้ตรงนี้
ครับผม ไปไปเกาะเกาะ
เกาะเหนือได้
เหรอครับเกาะเหนือก็ได้เหรอครับเอ๊ะมันข้ามไปยังไง
ข้ามใช้เรือเฟอร์รี่ครับ
อ๋อคือสถานีเนี่ยวิ่งไปแล้วสุดแล้วจะเป็นเป็น
เป็นเรือเฟอร์รี่รับไปช่วงต่อด้านโน้นฮะแต่เขาคือเขาใช้ตั๋วร่วมอ่ะใช้ตั๋วร่วมอ่า
อ่าเป็นสถานีของ ของเรือ ครับผม ไปส่งที่ปลายทางก็คือเป็นท่าเรือ
อ่าที่พิตตัน
ท่าเรือเฟอร์รี่
อ่าไทยเรือพิตตันนะฮะ
ครับ แล้วก็จะนั่งเรือเฟอร์รี่ต่อไปอีกทีหนึ่ง
ต่อไปฝั่งนู้นแล้วไปเวลลิงตันฮะแล้วก็ต่อรถไฟไปต่อ
ครับถ้าไปทางเกาะเหนือ ครับแต่ตอนนี้ที่นี่ก็คือเกาะใต้
เกาะใต้ครับ
ครับเกาะใต้นิวซีแลนด์ วันนี้เรามาเยี่ยมชม ของอ่าเป็นสถานีเก่าแก่สวยนะครับเนี่ยสวยงามด้วย อันนี้จะเป็นอะไรครับเป็นน่าจะเป็นพวกอะไรเป็นอิฐ อิฐโบราณอิฐโบราณ
หินอิฐดำ
บางอ้วนเคยมากี่ครั้งแล้วครับตรงนี้
อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ
อ๋อเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับแสดงว่าบางอ้วนมาประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย
ศึกษาอยู่ศึกษาอยู่ครับ
ที่ว่ามา
มาแต่ไม่เคยเข้าทางนี้เพราะทางนี้มัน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 จะมันจะเป็นหลืบเข้ามาทางทางด้านตะวัน
ห้าหกคนเนี่ย อ๋อ ครับ อืม ครับผม ว่าวันนี้ท่านผู้ชมก็โชคดีมากเลยนะครับแทนที่เราจะวิ่งอ่าเป็นเส้นทางแล้วก็ผ่านเมืองนี้ไปเลยเราก็แวะ
ตก
พักนอนใช่ไหมครับบางอ้วนพาพักนอนหนึ่งคืนแล้วก็เช้านี้ก็ยังพามาดู
พักนอนคืนนึง
สถานีรถไฟอีก
ครับ
ครับ
สถานีรถไฟเมืองดูนีดีนสร้างในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์ ตัวอาคารถูกสร้างขึ้นในสไตล์เฟลมิช ลักษณะเด่นของสถานีรถไฟเมืองดูนีดีนก็คือ หินที่ใช้ในการก่อสร้าง เป็นหินบาซอลต์สีดำ ที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ที่นำมาจากบริเวณใกล้เมือง
แล้วเดี๋ยวจะไปทางไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปเนี่ยด้านฝั่งนู้นนะซื้อไปดู ไปดูช็อกโกแลตไปดูอะไรครับไปโรงงานช็อกโกแลตอ่า
อ๋อไปเยี่ยมโรงงาน เราไปดูโรงงานกันดีกว่าบางอ้วน
โอเคครับ ได้ครับ
โรงงานช็อกโกแลตแคดเบอรี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงการผลิตช็อกโกแลตของบริษัทแคดเบอรี่ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟดูนีดีน ในโรงงานจะมีการแสดงการผลิตและประวัติความเป็นมา นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมโรงงานและวิธีการผลิตช็อกโกแลตได้ แต่ว่าห้ามถ่ายรูป และต้องเสียค่าเข้าชมด้วย
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
ศูนย์การอนุรักษ์นกอัลบาทรอสและศูนย์ศึกษาชีวิตสัตว์ทะเลของเมืองดูนีดีน นิวซีแลนด์ มีโปรแกรมสำคัญอยู่ที่การชมนกอัลบาทรอส นกอัลบาทรอสเป็นนกที่มีปีกยาวที่สุดในโลก มันมีความสามารถในการบินที่เหนือกว่านกทุกสายพันธุ์บนโลกนี้
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
จากเมืองไครสต์เชิร์ช วิกตอเรียปาร์ค มาจนถึงเมืองดูนีดีน และนกอัลบาทรอส เราจะเห็นได้ถึงความหลากหลายของธรรมชาติ ที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมา เมื่อมองอย่างผิวเผิน เราก็จะได้เพียงความเพลิดเพลิน แต่เมื่อมองอย่างพินิจพิจารณา ก็จะสัมผัสได้ถึงความสอดคล้องและเกื้อกูลกันของความหลากหลายเหล่านี้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ถึงความตั้งใจของผู้เป็นเจ้า ที่บรรจงสรรสร้างสิ่งนี้อย่างวิจิตร ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญที่ธรรมชาติเหล่านี้ก่อร่างตัวเองขึ้นมาแต่อย่างใด
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
คือบรรดาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ทั้งในสภาพยืนและนั่ง และในสภาพที่นอนตะแคง และพวกเขาพินิจพิจารณากันในการสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน โดยกล่าวว่า โอ้พระเจ้าของพวกข้าพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงสร้างสิ่งนี้มาโดยไร้สาระ มหาบริสุทธิ์พระองค์ท่าน โปรดคุ้มครองพวกข้าพระองค์ให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกด้วยเถิดสัปดาห์หน้ารายการท่องไปบนหน้าแผ่นดินจะพาไปสัมผัสกับเรื่องราวที่ไม่ปกติของชายบนรถซาเล้งผู้ตระเวนละหมาดตามมัสยิดต่างๆ
ส่วนท่องไปในโลกของเด็ก คราวนี้เด็กๆจะพาไปปลูกผักกันครับ
ปิดท้ายด้วยการท่องไปบนหน้าแผ่นดินที่นิวซีแลนด์กันต่อครับ สัปดาห์หน้าฮัจญีอับดุลรอชีดจะพาไปเที่ยวเมืองครอมเวลล์ เมืองที่อุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิด ต่อด้วยเมืองควีนส์ทาวน์ครับ
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ท่านผู้ชมครับช่วงท้ายรายการในวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับสำหรับผู้ที่รักและหลงไหลในเรื่องในเรื่องของการตกปลานะครับวันนี้พบกับบังยามานทวีสกุลพิทักษ์ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอกับท่านผู้ชมครับ
ครับวันนี้มีรอกตกปลาครับเป็นรอก
ครับ
spinning ยี่ห้อเพน อ่ารุ่น Spin Fisher วี แปดพันห้าร้อยครับผมครับ
ครับรุ่นนี้มีคุณสมบัติพิเศษยังไงครับ
ครับรอกตัวนี้เป็นรอก spinning ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับตกปลาใหญ่ body อลูมิเนียม spool อลูมิเนียม
ครับ
ครับผมจุสายขนาดสาย สามสิบถึงห้าสิบ ปอนด์
ครับ
ครับตัวนี้ก็ตกปลาได้ทั้งปลาบึกและปลาทะเลนะครับครับผมครับสำหรับปลาใหญ่โดยเฉพาะ
อืมครับผม สำหรับปลาใหญ่โดยเฉพาะนะครับ
ครับผมครับ
สำหรับเรื่องของราคาล่ะครับ
สำหรับเรื่องของราคาตัวนี้ราคา หกพันสี่ร้อย บาท
ครับ
ครับแต่ว่าลดราคาพิเศษ
ครับ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดให้เหลืออยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับ
สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
ครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาท
จาก หกพันสี่ร้อย นะครับเหลือสามพันเจ็ดร้อย
ครับผม
บาท
สามพันเจ็ดร้อย บาท
นะครับก็ลดมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นลดราคาพิเศษครับผม
นะครับ อ่า ครับผม
ก็
ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้อย่างไรบ้างครับ
ติดต่อได้ทางอ่า ดับเบิลยู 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 muangpla ดอท คอม นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด ครับผม
ครับผม
ครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อสินค้า
ครับ ครับ
ก็ที่ ดับเบิลยู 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 muangpla ดอท คอม
ครับ
และหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งนึงครับ
ครับ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ดครับผม
ศูนย์สอง เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับอย่าลืมติดต่อกันมานะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วนะครับลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับยินดีครับ ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله.